ราเมงไอติมสรุปคือนมฮอกไกโดผสมอันเนี้ยอร่อยมาก
ปึ๊บ
อุ้ยตื่นเต้นอะ อร่อยเฉยอะ ป๊าป๊าคิดว่าสีเหมือนสบงแล้วจะช่วยป๊าป๊าให้ไม่ต้องเปลี่ยนเหรอ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน เดี๋ยวมาตามกระแสกันสักหน่อยดีกว่า
ครับ
แฮชแท็กมันแรงมากราเมงไอติมแต่เราจะไม่ใช่ไอติมธรรมดาหน่อยไปเลยดีกว่าเร็วๆ
เปิดประตูแมว
สวยงาม
อืม
ขั้นตอนอาชีพในฝันตอนเด็กๆนี่ จริงๆเราสั่งมา2รสวานิลากับนมฮอกไกโดแล้วเราก็ลองผสมแล้วว่า
นม ลองชิม
เพื่อให้มันอร่อยที่สุดสรุปคือนมฮอกไกโดผสมอันเนี้ยอร่อยมาก
มันนวลนวล
งง แบบหวานนมอ่ะ นี่ค่ะถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆจะรู้ว่ายี่ห้ออะไรนะคะแต่เราไม่บอก เฮ้ยโหยถ้าเกิดว่ามันใหญ่กว่านี้นะ น้องเละแล้ว ไม่เป็นก้อนอีกต่อไป
<laughs> ใส่เลยไหม
แต่
โอเค
คือใจหนูอะจะทำเป็นเดลิควีน
อ๋อไม่ได้แล้ว
จะถ่ายเป็นทำเนลไม่ได้แล้วขอ
ไหลไปแล้ว
โอเคอ่ะไปจิ้มเลย
ปึ๊บ
อุ้ยตื่นเต้นอะ โอเค
แล้วเราจะต้องทำไงต่อ
ถ่ายรูปแล้วเราต้องถ่ายรูป โอ้ย
โอ้โหอร่อย
ตอนแล้วนะ
เอาเลย
หมูไหลป่ะป๊าโอ้ยมากัดกันดีกว่า
ยังมีไอติมในนั้นอยู่เลยนะ
ไม่ใช่ หนึ่งสองสาม
ไม่กลัวอร่อยดีนะ
มันหวานๆเค็มๆอ่ะหนูกินหมดได้เลยหรือหนูเป็นคนที่แปลกๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ อร่อย
ลองอะไรต่อน้ำหรือเส้น
น้ำซุปน้ำซุป
น้ำซุป
เฮ้ยอันนี้ตื่นเต้นอ่ะเอามันน้องเขาจะออกมาดีอ่ะ
หืม
เข้ากันแบบงงๆอ่ะเพราะว่า
รสเดิมอ่ะ
รสเผ็ดแบบเผ็ดร้อนเลย
ใช่อันนี้มันมีความนมนมนะนมนมหวานหวานเข้าไปอ่ะ
เออใช่
โอ้ยดีนะ
อร่อยนะคือป๊าป๊าจะเป็นคนชอบกินแบบว่าราเมงแบบว่าเป็นน้ำนมข้นอย่างเงี้ยไม่ใช่นมข้นดิที่เป็นน้ำขาวๆอ่ะ
น้ำซุปกระดูกหมูอ่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆปะ
ก็คล้ายแต่มันไม่ได้คล้ายขนาดนั้นไง
อร่อย เส้นไหม
มาเส้น
นี่นะ อุ้ย ชนไฟแล้ว
<laughs> เฮ้อ
หนึ่งสองสาม อืม อันนี้เส้นพอดีเลยปะ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม อือหือ อร่อยอ่ะ คุณพระคุณเจ้า อร่อยมากคือหนูอ่ะเคยเห็นเหมือนมาม่าต้มยำใส่แบบมายองเนสอ่ะก็ดูเข้ากันเพราะมันอาจจะเป็นการเป็นต้มยำน้ำข้นอะไรเงี้ยแต่คืนนี้มันเผ็ดร้อนในคอแล้วแบบ หวานนวลนวลนมนม
ใช่โอ้ดีเลยครับ
โอ้ ยอดเลย
หมูหมูหมู
เอ้ยไม่ไหวแล้วดิเอาไปจุ่มได้ไหม
อร่อยมาพร้อมเส้นเลยอ่ะ
ชอบอร่อย สองสาม อืม
อืม หมูก็ดี
อืม อันนี้ไม่ได้ทำเองนะคะสั่งมา
ใช่
แต่เขาแยกส่วนประกอบให้เราแบบว่าทำเองอะไรเงี้ย วันนี้อร่อยมาก อร่อย อร่อยเฉยอะ อืม เหมือนต้มยำนมข้นอะ
ใส่นมแทนกะทิ ไม่เป็นไร
อืมหุยเลือกยางมะตูมเยอะซะด้วยของหนูกระเด็นหายหมดแล้ว
อืม
<laughs> ตาก็ถึงนะของพวกเนี้ยหนึ่งสองสาม
อื้อหือ
ต้องไอติมนมฮอกไกโดด้วยนะ ตัวนี้ลาไม่ได้แบบเนี้ย
อืม
อยากกินเนี่ย คือสาเหตุที่เอามาเลี้ยงข้างๆเพราะที่ร้านเขาเป็นเมนูเลี้ยงข้าง
อืม
ตามเมนูก็คือหนูก็ทำตามเขาเลยแต่ว่าจานมันไม่บาน ปกติหนูไม่ชอบกินราเมง
อืม
แต่ชอบกินมาม่า
ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
แต่ป๊าป๊าชอบกินราเมง
แต่
ไม่ชอบกินมาม่ากับก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ไม่รู้ทำไมอ่ะเหมือนหนูจะเจอเส้นแบบไม่ค่อยอร่อยอ่ะแบบไม่ค่อยถูกปากอ่ะเส้นอ่ะ แต่อันนี้คือเส้นพอดีมากเลยอ่ะ
มันนุ่มพอดีมั้ง
นุ่มพอดีแบบ อร่อยอ่ะ หรือแบบอ๋อรสชาติมันไม่ค่อยเผ็ด
อืมอาจจะอย่างนั้น
เออใช่ใช่ส่วนมากก็จะนวลๆอะไรเงี้ย
นี่คือเกี๊ยวซ่าถาดนะ
ใช่ใช่ หนึ่งสอง
อืม
อร่อย
ซอสนี้อร่อย มันเค็มๆอ่ะ
สองไปเลย หนึ่งสอง
อืม ซอสเปรี้ยวก็อร่อย หมูทำมันดีมากเลยอ่ะ อืม นวลๆเค็มๆเหมือนซอสไข่กุ้งที่ปีปีทำแต่นี่เขาจะบอกออกทางเค็ม
ค่ะของมาม่าจะหวาน
อืม แน่
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม แล้วราเมงกับป๊าสู้ไม่อั้นสู้ไม่หยุดอ่ะ
อือหืออร่อยมาก ดีไหม
คือดูด้วยตาเปล่าไม่รู้เลยว่าใส่ไอติมเข้าไปแล้วอ่ะ
อืม หรือว่าร้านเขาใส่มาให้แล้ว โอ้โห
แล้วค่ะ
เต็มที่แล้ว ละลาย
อืม
อืม
แซ่บไหม
มีสาหร่ายแล้วกลมกล่อมเลย
โอ้ยงามมากแต่เติมเลยต้องเติมเอ้ยอย่าเพิ่งเติมนะเติมทีละแผ่นเดี๋ยวมันเค็ม ประสบการณ์มันต้องสอนเราเพราะว่าที่ผ่านมา
อืม
ไม่ค่อยจำ น้ำพริกน้ำพริก
มีใครเอาไหมครับส้มสายน้ำผึ้ง
เอาส้มใส่เบอร์หนูฟังเป็นน้ำพริก เอ้า เป็นครั้งแรกที่ถ่ายแล้วเข้ามาเลยนะ
อืม
ฟังไงเป็นน้ำพริกวะ
อืม
Smell
หืม
I need smell
เนาะ
ก็เอาไปเลย แล้วมันแสบด้วยแหละ นะ
อืม อืม
คือเสื้อตอนเนี้ย
อืม แล้วใส่เสื้อคู่
มันจริงๆไม่ใช่เสื้อคู่เสื้อนี้จริงๆเป็นเสื้อทีมตอนนั้นไปงานบวชชิ้นเกิดไอเดียเราให้ใส่เหมือนกันไปไหมสุดคุณใส่เหมือนกันหมดเลย
อืม คืออะไรนี้ทานตะวัน
6 คนก็ขับรถไปด้วยกันแล้วก็ไปงานบวชชินที่บ้านชิน
อืม
พอลงไปถึงปุ๊บหลวงพ่อทักบอกว่าเอ้ยเราทีมโต๊ะจีนเหรอ <laughs> 6 คนถึงบอกว่าไม่ใช่ครับเพื่อนนาคแล้วพอเสร็จปุ๊บไปถึงช่วงเช้าแล้วก็กลับไปห้องพักอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
คือช่วงเย็นที่จะต้องเข้าไปอ่ะ
เป็นงานเลี้ยง
ใช่ไปงานเลี้ยงแล้วคือ
อืม
เราพยายามออกช้าที่สุดแล้วเพื่อว่าเราไปถึงแล้วเราจะได้ไม่ต้องเขิน
อืม
สรุปคือตอนเราออกไปไม่มีใครเลยพอไปถึงก่อนปุ๊บแล้วเหมือนแบบว่า คนที่งานก็บอกหนูหนู ช่วยจัดโต๊ะหน่อยเป็นเหมือนที่พระพูดแล้วแบบโอเคไปจัดโต๊ะจีนโต๊ะแดงโต๊ะแดง
เอาก็ยกวางวางวางเอาผ้าคลุมอืม
คนไม่พอ แล้วเพื่อนที่เหลือที่มาที่หลังอ่ะก็ได้นั่งเลยเลือกช่วงจังหวะผิด กลายเป็นเรื่องหนึ่งเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลยประทับใจความแบบของคุณโต้งเขาอะ
อืม
เราอะจะมีกฎว่าถ้าสมมติแบบเราอยู่ในห้องใช่ไหมมันไม่ได้เดินไปไหนเยอะ
ไม่ได้ออกไปไหนอ่ะ
ถ้าเกิดเราใส่เสื้อตัวไหนมานั่งกินข้าวแล้วอะ
อืม
ห้ามใส่เสื้อตัวนั้นไปนอนที่เตียง
อืม
เพราะมันอาจจะมีอะไรกระเด็นแล้วไปเปื้อนไม่รู้ตัว
มันเลอะ อืม
แล้วคือเมื่อวานนะเขาใส่เสื้อสีส้มส้มพื้นอะจะเข้านอนแล้วก็คือสายตามันเห็นผ่านแสงนิดนึงป้าใส่เสื้อสีอะไรอะสีส้ม
อืม
แล้วเขาพูดสวนขึ้นมาเลยทันทีมันได้บุญ
นี่ใส่สีส้มมาได้บุญ
ป๊าป๊าคิดว่าสีเหมือนสบงแล้วจะช่วยป๊าป๊าให้ไม่ต้องเปลี่ยนหรอ ไม่นี่ก็ต้องไปเปลี่ยนอยู่ดี
ให้มันรอดๆไป
ให้เหมือนแบบให้ลืมๆอ่ะ
สุดท้ายก็ต้องมาเปลี่ยนเสื้อ
ก็มันเป็นกฎของเราไงคะโต
อืม
ใช่ไหม แต่ว่าโชคดีเหมือนกันที่เราแบบสั่งเป็นนมฮอกไกโดอ่ะ มันไม่มีกลิ่นแหลมๆของวานิลา หนูรู้สึกว่าวานิลามัน มีความแบบว่าออกเป็นของหวานพอเปลี่ยนเป็นนมแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนเรากินของหวานอยู่อะมันกลายเป็นกินของคาวอะเพราะนมเขาก็เอามาทำอาหารคาวอะไรเงี้ยอันนี้อร่อยอยากให้ลองเลยอะ
อืม มาแล้วครับข้างบน ใครที่สนใจราเมงไอติมนะครับผมเข้ามาดูคลิปได้ยกมือดักกวักมือเรียกกดมือคลิกนะครับ
ฝากทุกคนกด subscribe หรือกดติดตามช่องนัทโต้งด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเราจะทำคลิปสนุกๆให้ดูกันต่อไป
ครับผม ใช่แล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย